กระเทินนะ
เดี๋ยวเจ๊จะเบิ่ง
ย่องก้นคกเชโลด
ไปไว้มาช้าง
ก็ นี่
เรือมาอยู่นะ
เอาลงไปผัก เป็นจะแซ่บหลีนี่ อ่ะ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ซองบ่อยา PhuThaiBanna ผมมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเลย อยู่ในโซนมันต้นมื้อนี้ก็ได้ เนาะ มาก้นมันคือเก่า มันนะเฮาก้นแล้วล่ะ ก้นปะไว้ปะไว้ละ สิไปนำบัดนี้นะ เอาเสียมขุดตัวเริ่มมันหักขุด มันต้นเขาก็แห้งละตัวตะก่อนนะโอ้ ตอนแรกก็น่าจะได้ฮุบนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเดียวพี่น้องเอ้ย ไปอันนั้นก่อนไปขุดมันต้นก่อน นี่ตอนนี้ก็ทาง ทีมงานก็ กำลังขุดน้ำอยู่ นี่
โหละ
ประมาณซำนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ถอนถอนขึ้นมาประมาณซำนี้แล้วก็ปะไว้นี่เพื่อว่าโหมันหัก เฮาก็สิได้นำนี่นะนี่ ไงขึ้นมาก็เห็นโหมันหักที่หลุมนี่นี่
ทีมงานกับมือเด่นโหน
อ่าตัวโหยาวคักเลยตัวนี้ นี่ นี่ทุกคน มันหักในนี้นะนี่ เอาปะปะลงนี่โหมันหักมันมาเฮาเนาะเฮาก็นำลงไปนี่นี่
มือเลย พุดกันมืออยู่ขึ้นไปนี่
นั่น เวลาเฮาก้นขึ้นวิทย์แล้วก้นขึ้นวิทย์แล้วเอามาปะไว้คือเก่า โหมันหักก็จะได้นำลงไปนี่นี่
แบบนี้กันฮุบเป็นฮุบบุรี
นี่ก็คือกันนี่หักลงนี่นี่ก็
พอละ พอความลำบาก
โอ้ยอย่าว่าเหงาเลย ชั้นหนึ่งหักกะ
ขุดขุดไปมาเพื่อไม้ได้ตุ่มตุ่มอยู่บนเก่า ขุดที่ห้าบาทก็อยู่บนเก่า
ตัวเลอ มันบ่หักกะเอาไปกองเลยนะทุกคนเลยนี่ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มฮ้อนแล้วทุกคนเลยนี่ ทางทีมงานก็พาเดียวเฮาไปนั่งอยู่ห่มละ
ก็จะมีมาขายแตงโมแถวนี้เนาะพอพอได้ สูตรจากบาท สูตรแตงโมจากบาท
ตอนแรงเจ้าแล้วเนาะ น้ำมีตอนแรง
โอ้โหทุกคนเนาะ ไปสี่โมงแล้วนะเสียของ ลากับของบ่คำกับของเนาะตัดที่สูงลงนะ อื่นนะ ทีนี้อะ คุณลุงกำลังเว้าเรื่องอัดคลิป แล้วก็ไอ้ที่เยอะไงเหี่ยวละ
หักตุบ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 
ถึงมือนะ
โอ้เฮ็ดเป็นกองเป็นกองนะทุกคนนะ
โอ้ เขียนที่
ก็ถือว่าได้หลายกองละโอ้ โอ้ อ่า อันนี้ก็มีเฮิงไม่น่าก็น่าจะแล้วในตอนแรก
ถึงถึงมีนานเนาะตอนแรงคุณละกะ น่าจะเร็ว มีลายนึง
ก็ถือว่าฮ้อนนะทุกคน เทงละสิบเอ็ดสิบสองละ บัดนี้ก็สิได้เลิกแล้วบัดนี้ ช่วงนี้อากาศก็ถือว่า ค่อนข้างจะร้อนนะเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเถียงนะที่เฮ็ดเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ลาบกระเหาะนะนี่กระเหาะก็ปิ้งเรียบร้อยละ
กินด้วยละ แม่นะเจอจัง เลยดูดิ จะเอาด้านนี้ จะเอาผม
กินมันนะคะ หืม กิน หืม จุ๊บ มันยืนข้างกันบนมันเยอะ มีไปอย่างนี้นะ
แยกอะไรแล้วแล้วก็พักพี่น้องไปบัดนี้ เออ
นี่ก็
ซอยผักก้อนบัดนี้
อ่าไว้ชื่อนี้ล่ะ มันไปไปแต่เมื่อบ้าน ถึงนี่เมื่อบ้านละ ลูกสาวกับลูกสาวมีคือรถจักรขี่อยู่ มันก็ได้รถจักรขี่เด้อ ดับพระปุ้นกับเจ็บบุกเข้าดีเด้อเชเอล
อ่ะทุกคน พักแล้วแล้วก็ช่วยพักแล้วแล้วก็บัดนี้สิอันนะไปหา หาหังมันชมก่อนบัดนี้ ก้อยนะ ก้อยกระเหาะ กระเหาะก็ได้แต่มื้อเช้านี่กระเหาะก็ได้ไปแต่เช้าพุ่น เดี๋ยวก็หาเจาะเบิ่งหังมันชมก่อน ขลุ่นมันชมแล้วก็จะได้ กลับไป ประชุมบัดนะ โอ้มาชมตอนเถงเถงนี่อันตรายพี่น้องเลย เจ็บขนาดครบนี่ นี่คือตอนเช้านะ ตอนอากาศหนาวๆตอนเช้านะ นี่เอามาชมกัน ตอนนี้ก็ถือว่า
รีวิวเสร็จติดนอนติดนอน
ไป สลาวก็มาชมได้แล้วนะนี่
อย่างนี้ นอน
ประชุมแล้วบัดนี้นะ ปรุงเริ่มปรุงบัดนี้
เธอเลยมิงแต่ผมนอนในนั้น วีเลยยังไม่ไปทั้งหมดอ่ะ คันคันตัดน้อยๆแค่นี้ได้ไปตัดดุนี่ตัดลายๆแบบตัดทีเลยยังไม่ไปเลยจ้ะ
เอามาคิด คิดผงลงไปบัดนี้เอาเพชรเพชรบอก เอาหมดหมดอีกจะพอดีเนาะ กระเทินนะ
เดี๋ยวเจ๊จะไปไหน
ย่องก้นคกเชโลด
ไปไว้มาช้ำ
ก็ นี่
เรือมาทีนะ
เอาลงไปผัก ลาบกระเหาะทุกคนเอ้ยนี่
มารถเพิ่มมามีแม่ไหมจ๊ะ
หมอก็วินนะ งั้น
เหงาหรือได้ทำไมมีเงิน
มันเต็มดอกบ่ได้
เฮาได้เฮาได้รถไถเบิ้งเขาไปขายบ้านใหม่
เป็นมองไม่ยาว
เขาโคลงไปบัดนี้
เขาไปขายเขาขายเพิ่นเอาบ้านใหม่ ที่ตรงนั้นไปขาย
ขายไปก็ได้แต่ยังปีเด้
อืมบ้านใหม่ก็คนคือ ไปขายปีเป็นปีผู้เดียวตอนนั้นแม่นไปตาทำมาแต่ไทย
เป็นแต่แซ่บอีหลีนี่
โจ้ยคอยบัง วัดมึงก็เจอเลยนะ
ถือว่าสำเร็จทุกคน แนว
พักเลยรถไปซับ
ผักกับกับบ่มีมื้อนี้นะ มีแต่ ข้าวเหนียวอย่างเดียวมื้อนี้ อืมสองติ๊บพุ่นนะ
มาพี่น้องเอาจับจับเดี๋ยว
มาทุกคนบัดนี้ แซ่บๆน้ำเดียว
จับจับหาคำ
อืมหามเลย
ก้อยกระเหาะ
ผักคูเลน
เพื่อนมาพักโคเลย
ผักคูเลนรับ
แซ่บอี
อืม เอาเลย จับลิ
บรรยากาศตอนเที่ยงๆฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ลงเวกะ น่าจะช่วงสามโมงพุ่นแหละลงได้
มอง
กลางคืน กลางคืนหนาวกลางเว้นฮ้อนเดี๋ยวนี้
ลูกมันนะแอลบ้าง น้ำมัน
ก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย วันนี้สิได้ ปิดคลิปก็ได้ เอา ขอขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามชมไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่